โรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้าม1 สังกัดเทศบาลเมืองท่าข้ามมาในบทเพลงคนร่วมชายคาค่ะ
ครับ เชิญรับชมเลยครับ
ฉันปลูกต้นไม้เอาไว้ชายคาต้นหนึ่ง และเฝ้าคิดถึงคนร่วมชายคาคนเก่า ก่อนนั้นเราสองเหมือนเงาของเงา ทุกอย่างก้าวเราเคียงคู่เดิน เธอปลูกต้นไม้ แล้วทิ้งมันไป ไม่ กลับ ฉันเฝ้ารอรับเธอร่วมชายคาเหมือนเก่า วันแล้วปีแล้วไม่มีแม้เงา ใบไม้ใบเน่า ร่วงหล่นลงดิน ตรงนั้น ตรงไหน ที่เธอ ไปอยู่ โปรดจง รับรู้ว่าฉันคิดถึง ใบไม้ ร่วงไป แม้เพียงใบหนึ่งฉันก็ คิดถึงเธอทุกใบ ทุกใบทุกใบ เราปลูกต้นไม้ เอาไว้ชายคาต้น หนึ่ง แต่เธอไม่ซึ้งยอมร่วมชายคาเหมือนเก่า ร่มไม้ เงานี้ ไม่มีสองเราฉันต้องซึมเศร้า เฝ้าแต่รอคอย ตรงนั้น ตรงไหน ที่เธอไปอยู่ โปรดจง รับรู้ ว่าฉันคิดถึง ใบไม้ ร่วงไปแม้นเพียงใบหนึ่งฉันก็ คิดถึงเธอทุกใบ ทุกใบทุกใบ เราปลูกต้นไม้ เอาไว้ชายคาต้นหนึ่ง แต่เธอไม่ซึ้งยอมร่วมชายคาเหมือน เก่า ร่มไม้ เงานี้ ไม่มีสองเรา ฉันต้องซึมเศร้า เฝ้าแต่รอคอย
และนี่คือน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลเมืองท่าข้าม1นะคะสังกัดเทศบาลเมืองท่าข้ามคนร่วมชายคาค่ะ
นะครับเดี๋ยวรอฟังคุณครูแนะนำนะครับ เดินเล่นขึ้นมาอีกนิดนึงครับเดินเล่นขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ เชิญคุณครูสลาครับ
ถ้าถามหาว่าใครร้องเพลงเก่ง ก็ต้องบอกว่าคนนี้แหละอีกคนหนึ่งที่ร้องเพลงเก่งมากๆนะ คือทุกอย่างมันถ้าในแง่ของความสามารถเนี่ยมันแสดงให้เห็นหมดเลย ทุกคนคงต้องยอมรับตรงนี้นะ ไม่ว่าจะเป็นการ วิธีการร้องที่เต็มเสียง นะครับแล้วก็ การให้อารมณ์ สื่อสารงานเพลงและก็การร่วมโชว์นี่มันไม่ใช่นักเรียนอ่ะมันเป็นมืออาชีพ รู้สึกอย่างนั้นคือเก่งนะ เพราะฉะนั้นวันนี้ในแง่ของนักร้องถ้าครูจะแนะนำ ก็เล็กน้อย ก็คือครูมีความรู้สึกว่าบางครั้งเราจริงจังเกินไป เค้นอารมณ์เกินไป เหมือนกับว่าเราตีโจทย์เพลง อาจจะไม่ตรงกับอารมณ์ที่คนเขียนเพลงเขาสื่อสารก็ได้ เพราะคนร่วมชายคาเนี่ยเขากำลังพูดถึงอารมณ์ของความคิดถึงนะครับ มันใบไม้ร่วงไปทุกใบทุกใบมันมีความเหงาความมันประมาณเหงามันประมาณคิดถึง แต่เมื่อพอเราใช้เสียงกระแทกเนี่ยครูย้ำเสมอว่าการร้องเพลงก็คือการเขียนภาพด้วยเสียง พอเราเข้มเกินไปเค้นเกินไปนี่ บางทีมันไม่ใช่การคิดถึงมันเป็นการด่า อารมณ์เพลงสำคัญมากนะฮะ โดยเฉพาะกับคนเก่ง ถ้าเกินนี่อย่างเพลงเมื่อกี้นี่พอหนูเค้นมากๆนี่ คนที่ถูกพูดถึงนี่เขาอาจจะมีความรู้สึกว่ามันกำลังด่า <laughs> มันไม่ใช่คิดถึงอะไรอย่างนี้นะฮะเพราะฉะนั้นไปปรับตรงนี้ลงให้มันพอดี บริหารความเก่ง ให้มันเป็นความใช่ แล้วหนูก็จะเป็นคนใช่ในที่สุดครับชื่นชอบครับ
ครับถามอีกนิดนึงคุณสลา ให้คะแนนเท่ากันหมดไหมฮะที่ผ่านมา
ไม่ครับ
อ้าว
ยืนยันนักร้อง
ชัดเจน
ชัดเจนแต่ยากมากครับยากมากยากจนอยากจะบอกกรรมการว่าปีหน้าไม่มีที่1
มีคน ครับ
2 3ได้ไหม
โอ้โห
เอาเป็นประเภทติดดาวให้เลย
โอ้
นี
ได้
โรงเรียนนี้
่
ครับ
ได้5 ดาวถ้าถึงเกณฑ์มาตรฐานก็5 ดาวเหมือนกันเลย
สมมติ15ทีม5 ดาวก็5ดาวให้หมดเลย
ใช่ เอาเกณฑ์ใช่ในเมื่อทุกคนพัฒนา
ครับ
มันพัฒนาถึงเกณฑ์ก็ต้องอยู่ในเกณฑ์เดียวกันไม่จำเป็นต้องมีที่1ที่2 เพราะปีนี้เด็กกำลังบอกเราอย่างนั้น
ครับ ครับ
สูสีมากตัดสินยากมากครับแต่ครูสลาไม่เท่ากันแน่นอน
ขอบคุณค่ะ
ได้ครับขอบพระคุณคำแนะนำด้วยนะครับคุณสลาครับครับคุณเทียม
เธอจะตอกย้ำทำไม
ก็ขยี้ค่ะ
แม่
ฮะ
ก็ขยี้กูบอกให้ขยี้
แค่ เปิ ดหน้าตักนิดเดียวนะ
นิดเดียว
ใครให้เสมอกันแล้วปีหน้าจะจ้างใช่ไหมล่ะให้มาตัดสินนะฮะก็จะบอกว่าในความรู้สึกลึกๆกันนะฮะทุกคนเนี่ยเป็นครูแต่ตอนนี้ต้องมานั่งทำหน้าที่ตัดสินบรรดาลูกศิษย์
โอเคครับ
เราเองด้วยซ้ำนะฮะเหมือนน้องๆเองก็พัฒนาถึงจุดสุดยอดครูสาเปิดจั่วมาแบบนี้นะปีหน้าก่อนจัดงานถ้าอยากได้ครูเทียมครูสลามาเชิญร่วมประชุมวางแผนนิดนึงนะคะ
ครับ
อย่าได้บังคับขู่เข็นให้มาอีกนะ
ครับ
ดูดี
นี่ไป
นะครับ
เชียว
บังคับมาเลยอ่ะ
ใช่
นะ
ไม่เกี่ยวกับเราเราแค่ทำหน้าที่พิธีกร
จ้า ขอร่วมแจมความรู้สึก
เอาดีเข้าตัวกัน
คือคนตั้งกฎไม่ได้มานั่งดูถูกไหมฮะคนนั่งดูเด็กต่างหากที่ควรจะตั้งกฎเข้ามาดูถูกไหมผมพูดถูกนะ
ครับ ถูกต้องครับ
เดี๋ยวปีหน้าลงสสแล้ว นะฮะ
ครับ
มาสู่เพลงคนร่วมชายคา ฉันปลูกต้นไม้ต้นหนึ่งเนาะรดน้ำพรวนดินเหมือนกำลังพูดถึงนักร้องผู้หญิงคนนี้ เขาเข้ารอบสุดท้ายที่นี่มาตั้งตัวเล็กๆจนโตเอาโตเอามาทุกปีจนฉันจำเธอได้
โอ้โห
เธอเข้ารอบสุดท้ายมาตลอดบรรดาครูก็ช่วยกันคอมเมนต์ตลอดรดน้ำพรวนดินหนูตลอดมันเหมือนเพลงนี้จังเลยอะนะฮะก็ถือเราเป็นคนรดน้ำพรวนดินแต่คนนี้ครูหวังเรื่องหนึ่ง ฉันดูโชว์ต้องพูดเรื่องโชว์ใช่ไหม อันนี้แวบนักร้องหนึ่งนะเพราะว่ามันอึดอัดมาก ตั้งไว้แล้วเหมือนเคยครูแดนเคยเจอน้องครั้งหนึ่งแล้วเคยพูดว่าเด็กคนนี้ ต้องใช่แน่ๆสมัยที่เราไปรัตภูมิจำได้ไหมครูเด็กคนนี้เราพูดถึงกันตลอดแล้วก็บอกว่าครูก็ยังมั่นใจแล้วครูจะรอดูเธอครูจะรดน้ำพรวนดินจนเธอจบม.6 ดูสิคำพูดของครูหลายๆคนที่สร้างคนเนี่ย จะดันเธอไปอยู่ ที่เขาเรียกว่าซุปเปอร์สตาร์ลูกทุ่งได้หรือไม่นะฮะสำหรับโชว์ครูเคยเห็นแล้วนะฮะที่ไปที่รายการชิงช้าสวรรค์วันนั้นก็ยังบอกว่าเด็กๆยังทำหน้าที่ตัวเองได้ค่อนข้างดีไม่มีอะไรบกพร่องนะครับแต่วันนี้ คู่แข่งมันช่างเหลือร้ายจริงๆแพ้ชนะฉันไม่รู้ฉันจะรดน้ำพรวนดินนักร้องคนนี้ต่อไปในอนาคตเจอกันครับ
ขอบคุณครับครูเทียมครับ เรียนเชิญครูแดนครับ
ขอบคุณครับ อ่ะถือซะว่าหนูอาจจะเป็นนักร้องหญิงคนแรกที่อยู่ในค่ายครูเทียมก็ได้ เพราะครูเทียมเลี้ยงแต่ผู้ชายไม่เลี้ยงผู้หญิงนะลูก ก็เห็นหนูตั้งแต่เล็กๆละก็ถือว่า วิธีการร้องเท่านั้นเอง เสียงหนูอะไรหนูทักษะหนูได้หมดทุกอย่างหนูเก่งแล้วอะนะหนูเก่งแล้วแต่เพียงแต่ว่าใช้ความเก่งให้ถูกต้อง ก็คือหมายถึงว่า อารมณ์ของเพลงอันไหนที่มันใช่หรือไม่ใช่ แต่หนูร้องมันพอเน้นปั๊บนี่อย่างที่คุณสลาบอกอะไม่ใช่ด้วยความคิดถึงด้วยไอ้ผู้ชายคนนั้นจะโดนถูกเธอหนูว่าก็ได้หรือซ้ำไปประชดประชันว่า ฉันปลูกต้นไม้ไว้ร่วมใจเขาต้นหนึ่งใช่ไหมฮะเฝ้าคิดถึงถูกต้องไหมเราคิดถึงเขาแหม ใบไม้ร่วงอย่างที่คุณสลาบอกมันหล่นมาทีละใบทีละใบเมื่อไหร่เธอจะมาต้องใช้วิธีการใช้เสียงให้มันถูกกับอารมณ์ของเพลงเท่านั้นเองหนูเก่งหมดละเก่งทุกอย่าง เก่งทีนี้เรา ยังใช้อารมณ์ไม่ถูกเท่านั้นเองนะ นอกนั้นก็รวมๆก็ดีหมดอ่ะครูไม่ว่าครูสลาละผิดถูกก็ครูสลา เพราะ ครูสลาเป็นคนให้คะแนนที่ ตรงไปตรงมาพวกครูก็เหมือนกันนะหนูมันก็ต้องมีแพ้มีชนะมี
ต่างกัน
เล็ดลอดบ้างกับพูดไปงั้นเพราะครูเทียมเอาตัวรอดครูเลยเอาตัวรอดด้วยเท่านั้นเองจริงๆแล้วก็วิธีการให้คะแนนมันก็ต้องว่ากันตามเนื้อผ้าไว้งั้นแต่นะไม่มีอะไรก็ขอให้โชคดีกันแล้วกันสวัสดีครับ
ครับขอบคุณคุณครูทั้ง3ท่านด้วยนะครับ
ค่ะรวมถึงน้องๆจากโรงเรียนเทศบาลเมืองท่า